ดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านครับ ไลฟ์นี้นะครับเป็นไลฟ์ที่2นะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็ชุดที่1นะครับก็ข้อมูลจับประกบนะครับ ผมลงให้ไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ พี่ๆท่านไหนพลาดชมนะครับ สามารถกลับไปรับชมย้อนหลังได้เลยนะครับ ช่องสายหวยพารวยนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยนะครับ ผมก็ ขอกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไลฟ์สายหวยไว้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ ในการ ทำคลิปนะครับ ดีๆแบบนี้นะครับ มาให้พี่ๆได้ติดตามรับชมนะครับ ก็ไปดูกันครับชุดข้อมูลนะครับ2ชุดนะครับ เลขที่ชนนะครับ ชุดไหนบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับ มีเลข6นะครับ มีเลข7นะครับ ชนเลข8ชนนะครับ มีเลข1ชนแล้วก็เลข2ชนนะครับ ชนไปหลายชุดเลยนะครับ ก็จะเขียนได้ว่านะครับ เลขชนนะครับ6 7นะครับ8นะครับ1นะครับ แล้วก็2นะครับ นี่เป็นเลขชนนะครับ โอเคนะผมก็ ไปดูการจับเข้าชุดกันเลยนะครับ ก็จะจับเป็นเลขชนนะครับ จับเลขชนก่อนนะครับ ก็ ชนกับชุดด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเลข0นะครับ ที่เหลือนะครับ ได้เป็นเลขนะครับ60นะครับ70นะครับ80 10นะครับ ชุด20ต่อไปนะครับก็ เป็นการจับ กับชุดด้านล่างนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ64นะครับผม65นะครับ74นะครับ75นะครับ84 85 14 15 24 25นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะมาจับ กับชุดด้านล่างนะครับ ชุดเลข3นะครับที่เหลือนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับผมเลขนะครับ 6 3 7 3 8 3 1 3นะครับ แล้วก็ 2 3นะครับผม ก็นี่เป็นข้อมูลนะครับเลขชนนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่เหลือก็จะเป็นชุด 03นะครับ และชุดเดียวนะครับ ตัวที่ไม่ชนนะครับก็เป็น 03นะครับ ก็ไปดูข้อมูลกันนะครับวันนี้เรา ได้เลขทั้งหมดกี่ชุดนะครับในชุดที่2นะครับ ก็4 2 8 32 46 4 5 20 21 ชุดนะครับ ก็ลองไปเปรียบเทียบกับชุดที่1นะครับ มีเลขชุดไหนที่ตรงกันบ้างนะครับ ก็ตัวเลขที่ตรงกันก็จะเป็นชุดเน้นนะครับ ในงวดนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดที่1นะครับที่ผมลงให้นะพี่ๆก็ ไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ ชุดนี้นะครับ มีชุดที่2นะครับพี่ๆแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ทั้งหมด 21 ชุดนะครับ ก็ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องไลฟ์สายหวยไว้ด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดชมก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ ผมก็จะ นำข้อมูลนะครับ ส่งให้พี่ๆนะครับ ในทุกๆวันเลยนะครับผม ก็คลิปต่อไปนะครับ ไลฟ์ถัดไปก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดที่3นะครับ ก็จะมาจับประกบให้นะครับ มีชุดไหนบ้างนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ ช่องไลฟ์สายหวยนะครับ หรือว่าสายหวยพารวยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ เวลานะครับ 18 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ